ผมจะย้อนกลับมาท่านผู้ชม เอออยากจะนำเสนอสลับสับเปลี่ยนให้เกิดบรรยากาศสักหน่อย อันนี้ใช้ภาพนิ่งมา จีน เขาใช้รถไฟสินค้าห่วงโซ่ความเย็นอุรุมุฉีกรุงเทพขบวนแรกส่งองุ่นสดมาที่ประเทศไทย อันนี้น่าสนใจมาก เอ่อรถไฟ สินค้าห่วงโซ่ความเย็น ซึ่งบรรจุองุ่นสดจากเขตปกครองตนเองซินเจียงอุยกูร์ ทางตะวันตกเฉียงเหนือของจีน ไกลมากนะซินเจียงเนี่ย
ค่ะ
น้องไบรท์รู้ใช่ไหม
มัน
ซินเจียงอุยกูร์เนี่ยโอ้โห
ค่ะ แต่นี่มาโดยรถไฟค่ะ สี่ร้อยหกสิบสามจุดห้า ตันนะคะ เริ่มออกเดินทางจากด่านบกนานาชาติอุรุมฉีเนี่ย ยี่สิบสี่ กันยาและ
มาถึงกรุงเทพแล้ว
ถึงแล้วค่ะ เป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่มีการส่งออกองุ่นสดของซินเจียงมาที่ต่างประเทศ โดยรถไฟฟ้าสินค้าห่วงโซ่ความเย็น
ซึ่งเป็นช่องโลจิสติกใหม่สำหรับผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพสูงจากซินเจียง
จะเข้าถึง
ที่จะเข้าถึงประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นี่ท่านผู้ชม โจข่ายผู้จัดการทั่วไปบริษัทซินเจียงจิ๋วติง Agricultural Development Investment Group บอกว่ายังไง
บอกที่ผ่านมาในอดีตอะค่ะ องุ่นสดของซินเจียงส่วนใหญ่จะส่งออกไปยังตลาดเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ผ่านการขนส่งทางถนนเป็นล็อตเล็กๆ หลายๆล็อต แล้วก็มักจะได้รับผลกระทบทั้งจากสภาพอากาศสภาพถนน ค่าขนส่งก็สูงใช้เวลานาน
อืม
แต่ปัจจุบันเนี่ยสามารถส่งออกองุ่นได้มากขึ้นในคราวเดียว
อืม
ผ่านรถไฟสินค้าห่วงโซ่ความเย็น จึงส่งออกได้ในปริมาณที่มากขึ้น แล้วต้นทุนก็ต่ำลง
และในทางกลับกันน้องไบรท์เขาเอาองุ่นสดจากซินเจียงมาเราก็เอาพวกกล้วยกับทุเรียนเนี่ย
รถไฟ ใช่ผลไม้เมืองร้อนนะคะ เขาจะขนกลับไปด้วยในขากลับ
อืม
ซินเจียงเนี่ยเป็นแหล่งปลูกพืช ตระกูลแตงที่มีชื่อเสียง
น้องไบรท์ไม่เคยกินเหรอ พี่
เมลอนอะไรพวกนี้เหรอคะ
หวานกรอบ พี่เคยให้น้อง
จากซินเจียงเหรอคะ
ซินเจียงอุยกู ผ่าออกมาเนี่ยต้องคิดว่าฉีดน้ำตาลเข้าไปหรือเปล่า
ทำไมใบจำไม่ได้
พี่เคยให้น้อง เออมีพี่เขาเคยส่งมาให้พี่
เออ
อ่ะพี่ถ้าดูอยู่
ใบอาจจะเคยแล้วใบลืมแล้วมั้งคะ
อ่าผมกัดเข้าไปกิน อะไรวะ ทำมันมันหวานขนาดนี้แล้วมันเย็น
มันมาจากซินเจียง
มันไม่ได้แช่เนี่ยแต่มันเย็นนี่ไม่ได้โฆษณาให้เขานะ
อืม
คือ เมลอนน่ะเมลอนเมลอนเลยอ่ะ
<laughs>
เออ
ค่ะ อยากกินเลยอะ อยากกินเมลอน
แล้วโหหวานแบบ คือ คือของญี่ปุ่นเนี่ยที่โด่งดังที่เป็นราคาแพงมากๆจะเป็นนิ่ม
อ่ะใช่เป็นแบบนิ่ม
แล้วหวานเย็น
ใช่ค่ะ
รู้สึกเย็นเลยกินเข้าไปแล้วเหลี่ยงเลี้ยงเลยแต่ของซินเจียงเนี่ยมันกรอบ
ใช่ใช่ใช่ หวานกรอบ
แล้วมันเย็นแล้วมันหวานเจี๊ยบเลย
หวานกรอบ
น้องไบร์ทจำไม่ได้เหรอ
ใบเคยกินหรือยัง ไม่รู้ค่ะ
น้องแปลว่าพี่ให้น้องเอาไปให้ใครใช่ไหม
ไม่หนูกินทั้งหมดเวลาพี่ยุทธให้มาค่ะ
เออ
หนูอาจจะจำไม่ได้
อ่านี่ยังไงซินเจียงเนี่ยเขาเป็นแหล่งเพาะปลูกวงแตงที่มีชื่อเสียงเพราะ
อุณหภูมิกลางวันกับกลางคืนของเขามันแตกต่างกันมากค่ะ
อืม
มีแสงแดดเพียงพอดังนั้นก็เลยเป็นแหล่งผลิตผลไม้ที่มีรสหวานแล้วก็คุณภาพสูงนอกจากพวกกลุ่มเมลอนหรือวงแตงแล้วมันก็ยังจะมีพวกแอปริคอตพีชองุ่นพลัมแล้วก็แอปเปิลซึ่งเป็นที่ชื่นชอบของผู้บริโภคในตลาดเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือบ้านเราเนี่ยค่ะ
เรื่องนี้ผมหยิบขึ้นมาไม่ใช่อะไรหรอก
อืม
จริงๆนะ รัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ คุณชัชชาติสิทธิพันธ์เป็นผู้เป็นรัฐมนตรีคมนาคม จำได้ไหม โครงสร้างพื้นฐานนะ รถไฟฟ้าความเร็วสูงอ่ะ
อ๋อค่ะ
ตอนนั้นก็ศาลรัฐธรรมนูญนี่แหละ ให้ถนนลูกเราบ้านเราหมดไปก่อนดีกว่าไหม ไอ้รถไฟฟ้าความเร็วสูงซึ่งตอนนั้น ถูกเย้ยหยัน เอามาขนผักผลไม้เอารถไฟความเร็วสูงมาขนผักผลไม้ นี่ไง
มาแล้ว
เอ่อถ้าวันนั้นมันเกิดขึ้นเนี่ยมันเชื่อมต่อมันไร้รอยต่อเลย ของเราไม่ว่าจะขึ้นไปทางเหนือหรือจะไปทางหนองคายภาพเขาให้
อืม
ป่านนี้อาจจะขนทุเรียนไปซินเจียงมาแล้ว เอาหมายถึงมันจะมีอ่ะทุกวันนี้มันก็เลยเป็นรถไฟธรรมดาอยู่ กับรถบรรทุก นึกออกใช่ไหม
อืมของเขานี่ก็เท่ากับใช้เวลาประมาณเท่าไหร่คะสองวันสามวัน
เออ ไกลมากซินเจียงอ่ะ
เพราะเขามาวันที่ยี่สิบสี่ออกเดินทางมา
เมื่อวานนี้มาถึงนะ
เมื่อวานถ้าเวลาประเทศไทยคือวันที่ยี่สิบหกก็ประมาณสองวันแต่มากันทั้งวันทั้งคืนน่ะนะคะก็แล่นมาเรื่อยๆ
โอ้ เออเออนี่ อ่ะสลับสับเปลี่ยนไม่มันนึกเสียดายว่าระบบโลจิสติกของประเทศไทยเนี่ยสูญเสียโอกาสไปจริงๆนะในช่วงที่ผ่านมา อ่ะ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาการเมืองก่อนไอ้นี่ทีหลัง